สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่สำคัญมากสำหรับการปฏิบัติธรรม นั่นคือ การดูจิต หลายท่านอาจเคยได้ยินคำนี้มาแล้ว แต่ยังไม่เข้าใจชัดว่าจริงๆแล้วการดูจิตคืออะไรแอละมันเกี่ยวข้องอย่างไรกับชีวิตประจำวันของเรา การดูจิตคือการเอาความรู้สึกไปดูข้างในตัวเอง ว่ารู้สึกอย่างไร การดูจิตนั้นไม่ใช่การคิดไม่ใช่การจินตนาการหรือการพยายามจะให้เกิดอะไรขึ้น แต่เป็นการใช้ความรู้สึกที่เป็นกลางไปสังเกตว่าตอนนี้ข้างในตัวเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีความรู้สึกอะไรบ้าง เช่นเรานั่งนิ่งๆแล้วลองดูเข้าไปข้างในตัวเองอาจพบว่า รู้สึกนิ่ง บางครั้ง รู้สึกว่าง บางครั้งก็รู้สึกโล่งโปร่งเบา หรือเฉยๆไม่มีอะไรความรู้สึกเหล่านี้แหละค่ะที่เป็นประตูให้เราได้เข้าใกล้สิ่งที่เรียกว่าจิต บางคนเห็นนิ่งบางคนเห็นว่างบางคนเห็นโล่งบางคนเห็นเฉยบางคนเห็นไม่มีอะไร มันคืออันเดียวกันนั่นคือจิต สิ่งที่เรารู้สึกว่า นิ่ง หรือ ว่าง หรือ เฉย หรือแม้กระทั่ง ไม่มีอะไรเลย จริงๆแล้วมันคืออาการเดียวกันคือความสงบที่ปรากฏในจิตเมื่อไม่มีสิ่งใดรบกวนเป็นภาวะที่ไม่ต้องแสดงออกทางกาย ทางคำพูดหรือทางความคิดเป็นการกลับมารู้ภายในล้วนๆ แล้วอะไรคือจิต จิตคือนามธรรมไม่ใช่รูปธรรม คำว่านามธรรมแปลว่าสิ่งที่จับต้องไม่ได้มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าไม่มีรูปร่างไม่เหมือนกับมือแขนขาหรือแม้แต่สมอง จิตนั้นไม่ใช่อวัยวะแต่เป็นสิ่งที่รู้หรือรู้สึกอยู่ในตัวเรา เพราะมันเป็นนามธรรมจึงไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่างไม่มีน้ำหนักไม่มีสีไม่มีที่ตั้งแน่นอนว่ามันอยู่ตรงไหนของร่างกายไม่ได้อยู่ในสมองไม่ได้อยู่ในหัวใจไม่ได้อยู่ในอกแต่ก็ยังรู้สึกได้ว่ามันมีอยู่ ต้องใช้ความรู้สึกเท่านั้นจึงจะสัมผัสจิตได้เราไม่สามารถใช้ตาดูใช้หูฟังหรือใช้เหตุผลคิดวิเคราะห์เพื่อเข้าใจจิตได้ความรู้สึกเท่านั้นที่เข้าถึงจิตได้นี่คือหัวใจสำคัญขององค์การดูจิตคือใช้ความรู้สึกดูความรู้สึก การดูจิตไม่ใช่การพยายามคิดให้เข้าใจว่าจิตคืออะไรแต่เป็นการวางความคิดแล้วใช้ความรู้สึกไปรับรู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ภายในไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์เฉยๆหรือว่างเปล่าไม่ต้องไปแก้ไขไม่ต้องไปจัดการแค่ดูเฉยๆด้วยใจเป็นกลาง แล้วบางคนที่เห็นแสงหรือเห็นนิมิตล่ะบางท่านเวลาเข้าสมาธิจะเกิดแสงขึ้นในใจหรือเห็นภาพบางอย่างปรากฏขึ้นมาสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าอาการของจิตหรือที่ครูบาอาจารย์บางท่านเรียกว่าจิตนอก จิตนอกคือจิตที่ยังไปปรุงแต่งเป็นภาพเป็นเสียงเป็นแสงเป็นนิมิตไม่ใช่จิตแท้เพราะจิตแท้นั้นไม่มีอาการใดๆนิมิตเหล่านั้นไม่ใช่ของผิดแต่ก็ไม่ใช่ของแท้ถ้าไปหลงยึดหรือเพลิดเพลินกับนิมิตก็จะติดอยู่ในอาการของจิตนอกไม่สามารถกลับเข้ามารู้จิตแท้ได้ จิตในไม่มีอาการใดๆ จิตแท้เป็นสิ่งที่นิ่งว่างสะอาดเฉยไม่มีอะไรให้ยึดไม่มีอะไรให้จับต้องมีความละเอียดพอจึงจะสัมผัสได้ และเพราะมันไม่มีอาการจึงไม่ดึงดูดให้เราตื่นเต้นเหมือนจิตนอก จึงต้องใช้ความเพียรความสังเกตและความไม่ยึดมั่นถือมั่นถึงจะเข้าใกล้ได้ สรุป หนึ่ง การดูจิตไม่ใช่การคิดแต่คือการใช้ความรู้สึกดูภายใน สอง จิตคือสิ่งที่ไม่มีตัวตนไม่มีที่ตั้งเป็นนามธรรม สาม สิ่งที่เรารู้สึกว่าว่างโล่งเฉยไม่มีอะไร นั่นแหละคือภาวะของจิต สี่ แสงนิมิตอาการต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นคือจิตนอกไม่ใช่จิตใน ห้า จิตแท้ไม่มีอาการไม่มีภาพไม่มีเสียงต้องรู้ด้วยใจเท่านั้น ทั้งหมดนี้คือรากฐานขององค์การดูจิต การกลับมารู้ความจริงในตัวเองโดยไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าเราฝึกดูจิตบ่อยๆ ใจเราจะเริ่มสงบเริ่มปล่อยเริ่มเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ว่าไม่มีอะไรต้องยึดไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วเราก็จะค่อยๆเข้าถึงความอิสระจากภายในอย่างแท้จริง ที่สำคัญต้องพยายามทำความเข้าใจในจิตที่เราเอาความรู้สึกเข้าดูว่าที่มันไม่มีอะไรนั้นมันเป็นนอยังงมันมีทุกข์หรือสุขไหมมันมีบุญหรือบาปหรือเปล่าทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าที่มันไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดเลยนั้นมันเป็นนอยังไงแล้วว่าจะแจ่มแจ้งเองจงประจักษ์แจ้งด้วยตนเองเทินขอบคุณมากค่ะ